จากปัญหาที่เด็กไทยเลือกเรียนสายสามัญมากกว่าสายอาชีวศึกษา ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมของไทย ขาดแคลนแรงงานช่างอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นสถานศึกษาอาชีวะได้ร่วมมือกับโรงเรียนของภาครัฐ ในการจัดทำหลักสูตรทวิศึกษา โดยนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เลือกเรียนหลักสูตรนี้จะได้เรียนทั้งสายสามัญและสายอาชีวศึกษาควบคู่กันไปค่ะ
เด็กนักเรียนของมัธยมที่อยู่ในโครงการทวิศึกษาเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเรียนวิชาชีพเนี่ยเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ เด็กจะได้รับความรู้หรือได้รับทักษะทางวิชาชีพ ก็จะเหมือนเด็กอาชีวะในระบบปกตินี้ทั้งหมดค่ะ
นักเรียนที่จบหลักสูตรทวิศึกษาจะได้รับวุฒิทั้งสายสามัญและสายอาชีวศึกษา ซึ่งสามารถเลือกเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพค่ะ สนับสนุนโดยกระทรวงศึกษาธิการ